จะได้องค์ท่านมา ข่าวมันดังทีหลังหนูพักใหญ่เลย
อืม
หนูได้มาก่อนก่อนที่จะเป็นข่าวค่ะ
อืม
ใช่ใช่
อืมอืม
ซึ่ง ในในนิมิตในฝันที่เขาจะเอาหนูไปคืออย่างนี้เลยลักษณะดำๆผอมๆแล้วที่หนูบอกว่าลิ้นเขาแตะมาหนูแล้วเขาพยายามจะเอาหนูไปสองรอบอะที่หนูนอนป่วยอยู่อะนี่แหละ
เอา
อืม
แล้วทีนี้พอหนูก็เลยมีความรู้สึกแล้วเพื่อนมันรู้ว่าหนูมีเซนส์อย่างนี้หนูก็เลยบอกพูดตอนเที่ยงที่หนูเล่าอาจารย์โชคฟัง
ครับ
อ่ะในเมื่อเขาเอาเราไม่ไปไม่ได้คอยดูจะมีคนตายแทนแล้วหลักแล้ววันนั้นเลยห้าโมงเย็นก็มีรถชนกันอยู่ที่หน้าห้องหนูเลย
อืม
แล้วก็ก็เลยนี่แหละหลังจากที่รถชนอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะเหมือนเขามาเอาไปแทนแล้วทีนี้พอหนูกลับมาจากต่างประเทศก็ไม่นานก็เลยมีคนทักมานี่แหละให้มาลองให้มาเอาหนูก็เลยเอ้าทำไมต้อง
มีคนเสียชีวิตหนึ่งคน
อืม
เป็นหนูหนูเพิ่งฝันเห็นเลยเนี่ย
อืม
แล้วก็ได้มาบูชามานะหนูทำทุกอย่างที่เขาบอกอย่างเงี้ยแต่ว่ามาแบบเหมือนเหมือนสะอาดนะไม่ใช่ไม่ใช่ดำแล้วก็ทำไปก็เหมือนมันขัดแย้งกับสิ่งที่หนูบูชามาจริงๆหนูมีครูบาอาจารย์หนูจริงๆอะค่ะพี่ลูกแก้วหนูก็มีปู่ศรีสุโธหนูที่รักษาหนูอยู่ที่ดูแลหนูอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเอามาเอาท่านมาไว้อยู่ข้างกันเลยมันก็เลยมีความรู้สึกว่าอืม
อืม โอ้โห
เหมือนเหมือนเขาสู้แรงไม่ได้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ พูดนะ เอาอย่างนี้นะ ขอพูดนะ บนโลกมนุษย์ตอนนี้มีอยู่สองฝ่าย มารกับเทพ พูดได้แค่นี้นะ เอาเป็นว่ามันอยู่ที่ความรู้สึกและความโลภของมนุษย์คือกิเลสเขาเรียกว่าอะไรนะ กิเลสตัณหาพาไปไง ทุกสิ่งทุกอย่างไหว้ต้นไม้ไหว้นู่นไหว้นี่ก็ไหว้ได้หมดแหละพ่อแม่ไม่ไหว้หรอกโน่นไปไหว้นู่นอะไหว้รถไหว้บ้านนู่นอะ
อืม
แต่
อืม
นั่นแหละ บางคนก็อย่างนี้แหละ คืออยากจะมีอยากจะอยากจะได้ อยากจะนั่นน่ะ คือบางทีอะบนบานจนลืมไปเลยลอยให้ฟ้อนก็มี แต่ของน้องไม่ผิดของน้องไม่ผิดหรอก
มัน
เพราะว่าเขาแปลงสารมา ไม่ใช่คนนี้นะที่จะมารับน้องอ่ะ ไม่ใช่นี่นะแต่รูปลักษณ์หน้าตาคล้ายกันแค่นั้นเอง
อืม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่เลยนั่นแหละพอหนูได้มาข่าวข่าวมันมาทีหลังนะหนูได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วข่าวมันเพิ่งมานะหนูก็เลยตกใจเฮ้ยทำไมมันเป็นเหมือนที่เราบูชาแล้วก็สิ่งที่เราฝันทำไมมันเกี่ยวข้องกันหนูกลัว
ใช่ ความไม่รู้ความไม่รู้ย่อมไม่ผิด
หนูก็เลยมันมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของหนูหนูต้องไปปล่อยอ่ะ
ผมถามหน่อยครับ
นั่นแหละ
บางทีอาจ
คุณลูกแก้วครับถามหน่อยถ้าตอบแบบไม่ให้ทัวร์ลงนะอย่างองค์เนี่ยที่คุณโบวี่เขาถืออยู่เนี่ยคนเกิดอยากจะบูชาเนี่ยน่าบูชาไหมดีไม่ดีอย่างไงครับตอบแบบไม่ให้ทัวร์ลงนะ
ใช่
ตอบแบบไม่ให้ทัวร์ลงก็คือพูดง่ายมันอยู่ที่ศรัทธาของแต่ละคน
ครับ
นะ คุณไม่สามารถที่จะไปก้าวล่วงใครได้หรือสิ่งใดได้แต่พูดได้ง่ายๆว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านทำแล้วสบายใจทำเถอะท่านไม่มีใครขัดขวางท่านหรอก
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดมีชีวิตเปลี่ยนขึ้นมาท่านก็นะรับผิดชอบกันเอง
แล้วถ้าเป็นคุณลูกแก้วมาเจออย่างนี้มีคนแนะนำมาจะนำมาบูชาไหมครับ
แค่ ของลูกแก้วถ้าเป็นไปได้ลูกแก้วไม่อยากจะมีอะไรสักอย่างเลยด้วยซ้ำเพราะถือว่าท่านอยู่กับตัวเราแล้วทุกอย่างแต่ด้วยความว่าภาวะของมนุษย์
อืม อืม อืม
ที่จะต้องรูปลักษณ์เราเลยจึงต้องมีแต่ถ้าให้บูชาสิ่งนี้ ถามว่าเราบูชาไหมเราก็บูชานะ ยกมือไหว้ท่านทำทำความเคารพท่านว่าเออนะเรารู้แล้วว่าท่านมาแค่นี้ก็จบ
อืม อืม ไม่ ไม่ ผมหมายถึงว่าให้เอาองค์เนี่ยไปไว้ที่ห้องเลยเนี่ย บูชาอย่างนั้นไหม
ไม่เอาค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่เอา เพราะอะไร
เพราะว่าคือหนึ่ง เออพูดง่ายๆนะ
ครับ
ความแรงของเขา ความแรงของเขาเขามาด้วยพลังอำนาจที่จะ
อืม
มันมีการบวงสรวงมันจะต้องมีการที่ว่าต้องถวายต้องแบบมีข้อแลกเปลี่ยนอะ
เดี๋ยว
อืม
แต่ของพวกเราไม่มีข้อแลกเปลี่ยนเข้าใจไหม
ครับ
แล้วคราวนี้
เห็นไหม เห็นไหม พี่เห็นไหมพี่โชค
อย่าเพิ่งเพิ่งให้ให้คุณลูกแก้วพูดให้จบก่อนรอแป๊บนึงค่อยเสริมตอนท้ายรอแป๊บนึงอ่ะเชิญคุณลูกแก้วต่อ
พี่แก้วกับหนู ต่อ
แล้วคราวนี้ของพวกเราอ่ะ ไม่มีอะไรมากแค่น้ำแก้วเดียวแต่ของเขาจะต้องมีสัจจะว่าเออถ้าได้แล้วต้องให้นู้นให้นี้แต่ของของมันไม่เหมือนกันไง
อืม
คือของเขามาในสายบวงไม่มาในสายต้อง มีข้อแลกเปลี่ยนอะพูดง่ายๆว่ามีข้อแลกเปลี่ยนถ้าสมมติว่าไม่มีข้อแลกเปลี่ยนอะบางครั้งบุญบารมีของท่าน เขาไม่รับนะ
อืม
เขาจะเอาชีวิตท่านน่ะแทน
อื ม น่ากลัวอ่ะคุณหลินจะเสริมอะไรเมื่อกี้นี้
ก็ที่เขาพูดมาเมื่อกี้ว่าแรงว่านู่นว่านี่ ก็หนูบอกว่าหนูมองป้าเดี๋ยวหนูก็รู้แล้วแล้วพี่คนที่เป็นหมอดูเมื่อกี้บอกว่าอืมไม่แรงนะไม่ไม่ไม่น่ากลัวนะนู่นนั่นนี่น่ากลัว หนูมองแล้วเขาก็ดุหนูมองตอนแรกหนูก็รู้แล้วไงแต่พี่เขาก็พูดว่าแรงเหมือนกันอืม
อืม อืม
เพราะว่าบอกแล้วไงถ้าพูดแบบไม่ให้ทัวร์ลงอ่ะนะ
ครับ
อืม
ก็แบบนี้แหละเบาๆบางๆก็คือแล้วแต่ท่านไงแล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน
ครับ
อืม
ท่านก็ดุไม่เบาหรอกอืม
แต่ว่าต้องเข้าใจนะศรัทธามันมันคู่กับบางทีศรัทธามันเส้นบางๆกับงมงายนะ
อืม อ่ะ ถ้าเกิดว่าตรง
หนู
อืม
นี้ตอนนี้ผมอัดอัดติดนะ
พอได้มาแล้วหนู
คุณโบวี่นิดนึง ผมจะไปลงแอปแดงถ้าอัดติดคุณโบวี่จะพูดแบบไม่ให้ทัวร์ลงจะบอกว่าไง
ค่ะ
ใครชอบศรัทธาติดต่อหลังไมค์ใช่ไหมครับ
มันแล้วแต่ศรัทธาคนเลยค่ะคือใครต้องการสายนี้บอกมาได้เลย
อืม
หนูพร้อมจะให้เป็น
รับได้เลยอืม
เป็นเป็นเจ้าของคนต่อไป
อืม
ซึ่ง
อืม
หนูมีความรู้สึกตั้งแต่แรกแล้วที่เอามาแรงจริงๆ
อืม
แล้วสิ่งที่อยู่กับหนูมันค้านว่า
อืม
อืม
หนูควรไปสายนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไปถึงไปสายอื่นสายสายสายขาว
สายที่หนูมีอยู่ใช่
อ่า
สายปู่สาย
อ่านิดนึง
เพราะว่าหนู
อะไร
และองค์เนี่ยก็คือท่านเนี่ย
ไม่ อาจเอื้อม
ท่านอันนี้ครูกายแก้วถูกต้องไหม
ค่ะ
ก็คือถ้าใครอยากได้ห้ามนำไปปล่อยต่อห้ามนำไปขายีต่อ
ม
อืม
ใช่
ต้องเฉพาะคนที่บูชาเท่านั้น
คือต้อง ต้องมีแรงศรัทธาเพื่อที่จะเอาท่านไป
ไม่ใช่
บูชาจริงๆ
อืม
ไปนับถือจริง
ที่แบบว่า
นั่นแหละให้นับถือ
ใช่ค่ะที่แบบไม่ได้เอาไปเป็นการต่อยอด แลกเปลี่ยนเป็นเงินใดๆเลยขอให้แบบว่า
แล้วมีมีอีกอันนึงเมื่อกี้เหมือน
ชื่นชอบจริง
เหมือนที่ตอนนั้นอ่า ที่ที่คุณโบวี่พูดประมาณว่าถ้าบางคนก็แนะนำว่าไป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 ให้ที่วัดดีไหมให้พระรับไปอะไรยังไงอันนี้คุณลูกแก้วฟังแล้วควรจะไปให้พระต่อไหมถวายวัดไหม
ๆหนูค้านหนูบอกหนู
ไม่ต้องอย่าพาเขาเข้าวัด
หนูค้าน
อ๋อครับผม
ใช่หนูค้านหนูค้านเลยหนู
อืม
มันรู้สึกว่าไม่ใช่อ่ะมันค้านกับหนูเลยมัน
อืมอืม
สั่นใจหนูมันสั่นว่ามันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้มันไม่ต้องไปอ่ะ
คือเขา เขาเขามา เขาถามถามว่าเขามาเพื่ออะไรเพื่อคนโลภโดยเฉพาะครับ
อืม
นั่นแหละมันก็เลยไม่เกี่ยวกับหนูเลยหนูเลยรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทางของหนู
อืม
คนที่มีความอยาก
อืม
คนที่มีความ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าท่านจะไม่ช่วยเราเราได้นะเพียงแค่ว่ามันแค่ไม่ใช่สายหนูเฉยๆเขาอาจจะไปถูกกับใครที่เป็นเจ้าของจริงๆแล้วเขาไปช่วยจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม ก็ก็บอกทุกคนก่อนเกิดเกิดใครมาดูที่ผมบันทึกไลฟ์นี้ลงนะก็ก็จะบอกว่ามิได้โจมตีหรือพาดพิงอะไรใคร
นะหนูมีความรู้สึกอย่างนี้ หนูมีคาถาพร้อมค่ะหนูมีหนูมีที่เขาทำไว้ให้แล้วอ่านมีอ่านเรียบร้อยเลย
คือ
ครับ อ่ะคุณ
คือของบางอย่างถ้ามันไม่ถูกกับเราอะเราเอาไว้เราก็ลำบากใจเพราะฉะนั้นอะไรที่ลำบากใจอย่าทำดีกว่า
ผมผมมองง่ายๆแค่อยู่แล้วรู้สึกระคายเคืองใจเป็นทุกข์มันก็ไม่น่าจะสุขแล้วใช่ไหม
คือ ครูกายแก้วค่ะ
อืม
ใช่ใช่ไม่ใช่ว่าเราแบบว่าไม่ชอบท่านเพียงแค่ว่าหนูไม่แค่ไม่ใช่สายท่านจริงๆ
อืม
ใช่อืม
ก็เลยอยากจะหาคนที่เป็นเจ้าของเขาจริงๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
อืม
ประมาณนี้
เท่ากับเรา
เข้าใจ
ดีกว่าเพราะว่าเขาจะแรง
เราเป็นสะพานบุญให้เราเป็นสะพานบุญให้คนที่
แล้วแล้วแล้วจะติดต่อคุณโบวี่ไงแอป แอปบ้านเขียว
บ้านเอ่อทักมาถ้าใครได้ยินตอนนี้ เก้าสิบแปด เก้าสิบหก user ข้างนอกข้างใน ถ้าสนใจจริงๆทักมาหลังบ้านก่อนแล้วค่อยคุยกันอีกที หนูจะเป็นคนพิจารณาว่า จะควรเป็นของใคร เดี๋ยวมันเซนส์มันจะบอก
ใช่ถูกต้อง
บ้านบ้านเขียวใช้ชื่ออะไรบอกได้ไหม
ไปเอง อืม ไม่เดี๋ยวเอาคนที่เขาแบบสนใจแล้วเขาทักมาหาหนูโดยตรงดีกว่า
โอเคครับผมโอเค
ใช่มัน